สวัสดีค่ะ ไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลงห้วยลงฮ่องค่ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้หาเห็ด จักสิพ้อหยัง ไป หาเห็ด หาหน่อไม้ ไป เห็ดปวก ปวกหยังน้อนี่ โอ้
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียวคือกลิ่นหอม คือมีดอกเดียว
โอ้
ไปหาหน่อไม้
แต่หน่อไม้บ่
ได้หน่อไม้ หน่องามๆ
มา
หน่ออัน แดงดิน ถ้ามันบ่ออกบ่
เอ้ย ทั้งหน่อไม้เด้อมื้อนี้ เกี่ยวเป็นมีบ่
มีหยังก็หาเอา
อ่ะ มีตอเค้ก <laughs> โอ้ย นี่ครับ ฮะ เปล่ากำเห็นอีกแล้ว เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดปวก เห็ดปวก
จะมีเห็ดปวก
บานเลยเนาะ
แล้วมองละดอกสองดอก ต้นบาน เห็ดปวก
โอ้ ขาใหญ่ขนาดนี้ หอมไหมเนาะ
หอม หอมหอม
ไปไป
แต่ว่าคือบ่มีหมู่
หาหมู่
เนี่ย มึงนะ ไปหาได้บ่คะ นี่แม่ แม่ ต้นนี้ก็ขึ้นยาวเลย
บ่กวนจิรอมึงรอมึงบ่
ไปดอก มันคือเห็ดปวกหยัง โอ้ย ห้าขาบ่ขึ้นเลย
ขายากเนาะ มา หาต่อแล้วครับตัวนี้ หา
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะบ่
เป็นเพิ่นเคลียร์อยู่นี่นะ ต้นนี้บุ ก็เคลียร์เอาเบิดเลย
เนี่ย
แต่ว่าเห็นเพิ่นเคลียร์นะ ก็เลยเคลียร์ดูก่อน โอ้
ไป มีอยู่บ่
นี่แม่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ นี่สิ เพิ่นพ่อเพิ่นเคลียร์ ดอกเห็ด อู้ อู้ โอ้ ดอกงาม ดอกอ่อนดี อันนี้ใส่เสียมได้เคลียร์ โอ้โห น่ะ เคลียร์ไปโลดก็ยังมี ฝนตกมันอัน หยังก็เขาเอิ้นว่าดินถมเนาะ
ดินถม น่าเลย
เห็ดเผาะ
เคลียร์เบิ่ง
โอ้ นี่ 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 นี่
ใช่
มันนี่ นี่ ให้เบิ่งนี่ มันเป็นอันนี้ขึ้นแนวนี้เลย โอ้ ดอกใหญ่ดี ดอกใหญ่เลย
โอ้ ทั้งหน่อไม้ ทั้งเห็ดเผาะ ทั้งเห็ดปวก
โอ้ย อันนี้ยังดอกน้อยๆ นึง เดี๋ยวนี้ โอ้พี่
ไป
บูเข้ามาใน
โอ้ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ โอ้
นี่ นี่
แดดออกเนาะ
ดอกขาวดีขนาดเลย นี่ อิหยังนี่
เอ้ย นี่บ่
มันแตกยัง
แตกยัง
ว่ามันแตกเห็ด นี่ ขึ้นทางเทิง มันหอยน้ำปลาเผ็ด หาน้ำปลาเผ็ดค่ะพี่น้อง เยอะไปเรื่อยๆ เห็นแต่มันว่าเห็ดเผาะมื่นตา อันนี้มันบ่มื่นตา มื่นตาได้ โอ้ นี่
ใช่
นี่ นี่ไง มันกำลังแตกขึ้นมาจังซี่เลย เนี่ย โอ้ย ว่ามันมีดอกเดียว เนี่ย โอ้ย แบบดอกยังอ่อนๆ อยู่เลย โอ้ย นี่ก็แม่น
โอ้ย
เอามือ
เคลียร์ได้อย่างน้อยเนาะ
โอ้ย นี่ ขนาดบ่แตกนะนี่ ต้องพอเห็นเพิ่นเคลียร์ นี่ เฮาก็เคลียร์ตามก็ได้หลายเติบแน่ ไปใส่กับหน่อไม้ เคลียร์ก่อนค่ะ เคลียร์ได้ตื่มอีก
นี่ให้ดอกหนึ่งบ่แม่น
ฮะ ดอกน้อย
บ่
อ่ะ ดอกนี้ไง เคลียร์ทิ้ง
เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ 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 เดี๋ยวนี่ดอกหนึ่งนี่ น่ะ
เคลียร์ไปเลยเนาะ
เดี๋ยวดอกหนึ่งนี่
โอ้
น่ะ
ฝนตกมาดินมันถม โอ้ย อยู่ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ นั่นแหละ ว่าหันเดี๋ยวเห็นนี่
บ่
นี่แม่ มันเป็นผู้โยอยู่นำอันนี้
ไอ้โอ้ นี่บ่
นี่ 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 นี่ก็แม่น
นี่แม่นบ่
นี่ก็แม่นแน่นี่ บ่ นี่ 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 เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง
เออ หุ่น
เก็บเท่านั้น
เก็บแล้ว มาตายที่นี่ นั่น นั่นหมอนี่เห็ดเผาะใส่นี่
นี่ เอ้า แตกออกมาเสย นี่ เออ มันอยู่นำป่าพี่ เห็นบ่
เห็น
ดอกขาวๆ เลยเนาะ พี่พ่อ
เห็ดเผาะมัน
ฝนตกใส่ มันมื่นตา เคลียร์มาค่ะ มาพ้อดอกเห็ด โอ้ย โอ้ พี่ พี่
พี่ พี่ โอ้ย พี่ พี่
มื่นตา มื่นตา ครับเนี่ย บ่แม่นอันนั้นเลย โอ้ โอ้ อิหยังนี่
เอ้ย เออ เห็ดแล้วนะ เห็ด เออ เห็ดแล้วนะ
เห็ดเผาะ
พอตกสูง
เสียงมันอยู่ลุ่มบ่ มันหาหมู่มันตื่นกัน มันคือมีดอกเดียว ขวดเอาคักแท้ติ
พี่ อุ้ย เห็นแล้ว
เนี่ย
บ่ ก็เห็นคือกันเด้
นะ
ก็เห็นคือกัน
เห็นบ่
ทางพี้ ก็เห็นอยู่ทางพี้
โอ้
เห็นอยู่ทางพี้นี่
น่ะ ไปหาเอานำคลองน้ำพี่น้อง
มาแล้วครับ พี่ เบิ่ง
นี่พอ ฝนตกมาใส่เนาะ ดอกใหญ่ดี
ดอกใหญ่
นี่ก็ดอกใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปหาหน่อไม้หาเห็ดมาค่ะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย มาแกงกินแบบฮ้อนๆ กินพวมฮ้อนเพิ่นว่าพุ้นนะ หน่อไม้ได้บ่หลายก็เลยพุ้นนะ เห็ด หามาใหม่ๆ
ยอดกระถินนะครับ กับยอดมะลิไม้ <laughs> เครือเนี่ยครับ หามาครับมัน โอ้
แกงใส่ผักขา กระติบข้าว ไล่แมงวันซอยกันอีกเด้อค่ะ บ่ว่าแต่ผักขาน้ำยานางค่ะพี่น้อง แมงวันหลายอยู่แล้ว เอ้า พุ้นนะ โอ้โห เอาแบบฮ้อนๆ เลย <laughs> ฮ้อน
จริงเหรอ
ซอสอ่อนดี เป็นหน่อย แมงวันก็ไล่ซอยกัน
นี่ ยอดหลิมใหม่
กลายเป็นหนองไปเลย
ขมพอดีนะ
แต่ผัก
ขมพอดีครับ
ยอดบวบกับผักขาใส่กัน ดอกข่า เห็ดเผาะไปหาเองนี่แบบว่า มันแซ่บ
รสชาติบ่คือกันกับเห็ดเผาะซื้อเด้เนาะ
จะหอมหมู่กันเนาะ ลางดอกก็ยังแก่แหละ หาตอนหน่อไม้ก็สิบ่พ้อ ดอกน้อยๆ จั่งอ่อนอยู่
ยอดดิบใหม่แซ่บเด้อ เอามา นี่กินข้าวบ่ายมื้อนี้ บ่าวกำคือบ่เว้าแนว <laughs> หิวมื้อนี้ครับ
โอ้
หิวเหรอ
ค่ะ
มันตอมผักขาเนาะ
มาแล้วยัง
มา
แต่ยามนี้มันหลายอยู่แล้ว ตอนหน่อไม้ หน่อไม้มัน
หน่อไม้
ได้บ่หลายเนาะ ใส่เห็ดเผาะหลายๆ เอา ถ้าสิว่าแกงหน่อไม้ก็จักอยู่ไสตอนหน่อไม้ไหมคะ ตอนหน่อไม้บ่หลาย ตอนเห็ดหลายกว่า แกงรวม
ได้หยอดข่า ตัวข่า
มันหืน
หืนบ่
ว่าจะเอาลนไฟอยู่ ลืม
บ่ได้เอาลนไฟเนาะ ลนไฟจักหน่อยบ่
แม่น
หน่อไม้ แหนง โอ้
มันเลยกลายเป็นแกงรวม ช่วงนี้ก็สิมีเห็ดมีหน่อไม้หลายแหน่ค่ะพี่น้อง
กำลังออกเด้
หาอยู่หากินนำบ้านเฮา บ่หน่อไม้ก็เห็ดไปจั่งซี้ล่ะ ต้นหน่อไม้ ลีอยู่พี้
ถูกบ่
บ่ล่ะ คือบ่ซดเอาโลดติ ซดหาดอกอ่อน หาดอกน้อยๆ ว่าจะวางบ่วงเลย หามาใหม่ๆ แกงส้มฮ้อนๆ แกงรวม แกงรวมเห็ดเผาะกับอันหน่อไม้ใส่กัน แต่ว่าเห็ดเผาะนี่สิหลายกว่า คือเฮาแกงใส่น้ำยานาง แมงวันก็หลายแหน่จักหน่อย ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ